สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มา DIY ครับ DIY ง่ายๆนะฮะกับแร็คหลังคานะครับของ CRV Gen 2 นะตัวนี้ค่อนข้างจะเฉพาะพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเขามีรูให้ใส่ตัวแร็คนะครับนะแต่ว่าต้องทำเฉพาะนะครับทำเหล็กขาเหล็กขึ้นมายึดนะทำยังไงไปติดตามผมไปได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยตัดเหล็กนะครับ เป็นชิ้นขนาดประมาณนี้นะครับนะ ขนาดประมาณ11 เซนครึ่งนะครับนะ แล้วก็ความกว้างรูนะครับ นี่นะครับ ความกว้างรูนะครับ จากรูถึงรูนะ ก็ประมาณ 9 เซนครับนะ มาไว้ที่ 9 เซนนะครับ จากนั้นทำเหล็กงอครับ งอเป็นฉากนี้นะครับนะเอามาเชื่อมติดตรงนี้ นี่นะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าทีนี้ว่าต้องวางให้ตรงกลางนะ วางให้ตรงกลางเราก็ ไอ้ขั้นตอนการตัดเหล็กเนี่ยผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับนะ เราจะเชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับนะโดยที่ ไม่ได้เชื่อมให้ติดนะเพราะเชื่อมติดแล้วเราจะไม่สามารถขยับมันได้นะครับ เชื่อมแต้มมาก่อน แล้วไปติดตั้งนะครับ แล้วขยับดูนะ เนี่ยครับ เชื่อมแต้มไว้ประมาณนี้นะเอาหน้างานนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ประกอบนะครับนะประกอบนี้นะครับนะใส่ไว้ก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็เอา ไอ้สแตนเลสตัวนี้มาทาบนะครับ เว้น ระยะห่างตัวนี้ประมาณ 2 นิ้ว นะ แล้วก็ mark เอาไว้นะครับ mark ตำแหน่งให้ตรงนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เอาไปตัดนะฮะ เจ้ากรอบปิดนี้ก่อนนะฮะกรอบปิดเนี่ยทำอย่างนี้ครับนะฮะ มันจะครอบลงไปได้เลยนะครับนะโดยที่วิธีตัดก็คือว่าวัดขนาดตัวนี้ นี่นะครับขีดไว้นะฮะให้ตรงกับตรงนี้เรานะฮะเสร็จแล้วจับอย่างนี้ครับ นะ แบบนี้ นี่นะครับนะให้ตรงนี้แล้วก็ mark ไว้ แล้วก็ ให้ตรงนี้เรา mark ไว้ครับนะแล้วเอาไม้บรรทัดตีเส้นนะครับก็จะได้เส้นประมาณนี้ นะเราก็จะตัดตำแหน่งประมาณตรงนี้ออก นะครับ เนี่ยตัดตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดแล้วเดี๋ยวมาใส่ให้ดูวิธีตัดก็ไม่มีอะไรมากครับตัดตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวไปแต่งเพิ่มกระตาใบอีกนิดนึง นะครับอันดับแรกมาลองใส่กันก่อนนะฮะ ใส่ก็ อันดับแรกนะครับเราก็มาลองใส่กันก่อนนะครับวิธีใส่ก็อย่างนี้ครับ โอเคเข้าแล้วสนิทดีนะครับแต่เดี๋ยวไปแต่งเก็บรอยกับตะไบอีกนิดนึงให้มันสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับตัวนี้นะ ด้านใดต้องทำของมันเลยนะครับด้านเหมือนด้านฝั่งซ้ายก็ต้องทำฝั่งซ้ายนะครับด้านฝั่งขวาก็ต้องทำฝั่งขวานะครับมันเอามาทาบกันไม่ได้นะเพราะมันไม่เท่ากัน นะครับตำแหน่งตัวนี้จะอยู่ไม่เท่ากันเลยนะครับ นะอาจจะมีเหลื่อมๆนิดนึงนะ ถ้าคว้านรูแล้วไม่ซีเรียสก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าผมแนะนำนะครับว่าทำฝั่งใครฝั่งมันดีกว่า ครับตัวคานนะทำจากสแตนเลสนะครับสแตนเลสวงรีนะฮะก็หาซื้อได้ตามไทยวัสดุนะครับนะแต่ถ้าใส่แต่ตัวเหล็ก เนี่ยไอเหล็กอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันจะหอน นะหอนวูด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 เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอายางนี่มาใส่ นะยางนี่ก็เป็นยางคิ้วของกาบเรือนะพอดีมันเหลือนะครับนะก็เลยประยุกต์ใส่หน่อยนึง นะใส่หน่อยนึงเพื่อที่จะให้มันช้อนลม นะครับไม่เป็นสันอย่างเงี้ยนะฮะก็ลดเสียงลงได้ระดับหนึ่งนะครับนะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมยึดด้วยรีเวทกับ น็อตสแตนเลสนะครับ เราต้องยึดให้แน่นหนานะครับอุปกรณ์ที่ติดมากับติดกับรถนะพอดีเวลามันวิ่งเวลามาอะไรเงี้ยอาจจะปลิวหล่นได้นะครับ นะปลิวหล่นแล้วเดี๋ยวไปเดือดร้อนคนอื่นเขานะครับเหมือน กรณีแผงโซลาร์เซลล์นะ ติดเข้าไปได้ยังไงแผงโซลาร์เซลล์ <laughs> ต้านลมจะตายนะครับ นะยึดไม่ดีมันก็ปลิวใส่หลังคารถบ้านชาวบ้านเขานะครับเดือดร้อนกันไปอีก เดือดร้อนกันทั้งวงการเลยครับทีเนี้ย นะ นี่นะครับอย่าตกใจนะครับว่าผมไว้น็อตอย่างนี้นะทำไมหันน็อตขึ้นบนนะครับนะ เอาไว้อย่างนี้ครับ เอาไว้กลางฟลายชีท นี่ เนี่ยนะครับ แต่ฟลายชีทนี่ผมจะไม่ยึดติดหรอกครับไม่ยึดติดเอาไว้อย่างเงี้ยนะเพราะว่า เวลารถวิ่งแล้วค่อนข้างจะผมว่ามันอันตรายไปนะครับ นะอาศัยถอดม้วนแล้วเก็บไว้ในรถดีกว่านะครับเสร็จไปแล้วนะครับกับการ DIY ง่ายๆนะครับกับแร็คหลังคานะเจ้าตัว CRV นะครับนะ CRV Gen 2 นะพอดีมันมีช่องอยู่แล้วนะครับก็เลยทำได้ งบประมาณที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับราวๆสัก500 บาทได้นะ กับคานตัวนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับต้องหาอะไร ใส่นะครับไม่งั้นถ้าเป็นคานเปล่าๆนะฮะหอนครับ <laughs> วิ่งไปหอนเป็น โง่เป็นวัวเป็นควายเลยหอนนะฮะหอนเป็นแมวเลยนะครับ อุปกรณ์บางตัวนะครับอุปกรณ์เช่นตัวยางตัวอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะเพราะว่าใช้ยางตัวนี้เพราะมันแข็งแรงดีนะครับเนื้อค่อนข้างแข็งเลยนะฮะถ้าใช้ตัวนิ่มๆไม่ได้ครับเดี๋ยวมันปลิวนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ